สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าโอบาเมยองครับถ้าหากว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาเขาจะไม่เลือกย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองโดยโอบาเมยองครับเขาจะเลือกไปที่สโมสรเชลซีโดยทางสโมสรเชลซีนะครับได้พูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโอบาเมยอง สำหรับทางด้านของเมมฟิสเดอปายนะครับยังมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวเมมฟิสเดอปายครับหากว่าเขาได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจเขาก็อาจจะย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาตอนนี้ก็มีทีมใหญ่ๆติดต่อไปแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีความต้องการตัวของเมมฟิสเดอปายงานนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเมมฟิสเดอปายจะย้ายกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ส่วนในเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะครับทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าแฟรงกี้เดยองเขาต้องการอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาต่อไปงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย